สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะวันนี้ได้ตำมั่วตำซั่วค่ะพี่น้องตำซั่วตำมั่วก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะมีหยังก็ใส่ไปค่ะเหลือในตู้เย็นพี่น้องมามาค่ะมากินแซ่บๆนำกันค่ะ ตำซั่วขนมจีนตำซั่วตำมั่วอีหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ บ่เว้าหลาย เย็นเลยค่ะ ขนมจีนของเราเองคือเก่าเด้อค่ะเด้อ อืม ไปซื้อหอย หอยลวกมากพี่น้อง หอยแครงหน่อย แต่ก็คืออยาก บักฮุงก็มีบ่หลายหน่อยหน่อย ก็เลยเอามาตำซะเนี่ย หอยดองก็มีอยู่ในตู้หั่นนะ ก็เลยตำเลยค่ะ ใส่หอดขิงซอยน้ำด้วยเนี่ย <laughs> ตอนแรกว่าจะกินนั่น เมียงบักหอยใช่ไหมค่ะ ผักมันบ่ครบก็เลย บ่ได้กิน เลยได้กินตำซั่วแทน ได้กินเมี่ยงบักหอยมันก็น้อยหน่อยๆนึงไหมคะ <laughs> หอยอนุบาล กินเมี่ยงต้องบักหอยหน่วยใหญ่ๆค่อยแซ่บ อืม แคบหมูก็มาก ผักค่ะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ตำพริกแห้งค่ะ ตำพริกแห้งมันก็แซ่บ ตำเผ็ดๆ เผ็ดครับ มีแต่บอกพริกพี่น้อง ตำเองเผ็ดเอง ว้ายเผ็ด เผ็ดมากเลย อืม ใส่ขิงซอย แซ่บตัวละค่ะ มันสิไปตัดกันกับอัน หอยดองไหมพี่น้อง ขิงซอยอ่ะ ขิงสด อย่าใส่หลายเด้อใส่นิดหน่อยอ่ะ เผ็ด พอละ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามและชมแม่โรสพาแซ่บค่ะในขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ